มาต่อกันในยกที่สองนะฮะ บัวขาวนี่เคยชกทั้งรุ่นเฟเธอร์เวท ไลท์เวท เวลเตอร์เวท จูเนียร์ มิดเดิลเวทนะครับ
Seconds out cold.
บัวขาวนี่เรียก ได้ว่าได้แชมป์มามากมาย
We are set for
เหลือเกินนะ
two.
ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ประเทศไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะที่สนามมวยลุมพินีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แชมป์ เค วัน World Max Champion ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แชมป์ สองพันสิบ ชุด Boxing S ครับ World Champion นะฮะ ซึ่งเป็นคนไทยคนแรกและคนเดียวที่ได้นะครับผม แล้วก็แชมป์ต่างๆมากมายนะคือบัวขาวนะครับ
See the feint on the high knee from Buakaw.
ส่วนแสนชัยนี่เรียกได้ ว่าเป็นนักมวยที่ได้รับการยอมรับว่าเก่งที่สุดในยุค
Saenchai checking that low kick. Buakaw immediately closing distance this.
นี้เมื่อเทียบกับ ปอนด์ต่อปอนด์นะฮะ
Body kick not getting through from Saenchai.
He's getting right into punch range. I'd like to see him throwing some more
โอ้โห จังหวะนี้ครับเข่าขวาครับ เข่าไปครับ หลังติดเชือกแบบนี้กรรมการต้องแยกนะฮะ
punches right now. He's not really throwing anything.
แสนชัยนี่ เคยชกรุ่น
Saenchai blocking that kick.
ฟลายเวท รุ่นแบนตัมเวท รุ่นเฟเธอร์เวท
On the teep,
แล้วก็ รุ่นไลท์เวทนะครับ
partially caught. Short knee from Buakaw, short elbow.
ก็ มีเกียรติประวัติต่างๆมากมายเช่นเดียวกันฮะแสนชัยนี่เคยได้ยอดมวยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
Saenchai pulling back that teep.
จากสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่ง ประเทศไทยโอ้ดอกนี้ครับ
Head kick now on the turn.
แหมได้หวาดเสียวนะฮะบัวขาวครับ แสนชัยครับหมัดซ้ายลำตัว
To the body, that kick caught.
ตามด้วยแข้งซ้ายครับแล้วโดนแหมเหลี่ยมลงไปแบบนี้ ครับ
There's the sweep, but again, that is not allowed
ถึง กับมองหน้ากันเลยทีเดียวนะฮะ
under the special rules bare knuckle Thai rule set.
แสนชัยนี่นอกจาก นี้ยังเคยได้แชมป์รุ่นเฟเธอร์เวทเวทีมวยลุมพิ นีในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย
That sweep drew a smile from referee Cristiano Bellini.
สามสิบปอนด์นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า สิบเอ็ดนะฮะ
Just second nature right there for Buakaw.
แล้วก็ได้ยอดมวยประจำ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
It was gorgeous.
เช่น เดียวกันนะครับผม
Just doesn't count.
Just isn't legal.
เอาละครับ
Spinning back fist, just off the mark, outside kick.
มาครับ ขวา เจาะขาครับถีบซ้ายครับแล้ว
That kick has been there thus far from Buakaw, that outside kick.
เตะลูกนี้ครับหลุด ไปครับ เข้ามาครับ หมัดซ้ายครับจากแสนชัย
Knee to the inside from Saenchai. forty-five seconds remaining round two.
เดิน เข้าหาครับบัวขาวครับ หมัดตรง
Left hand on the entry from Saenchai.
จากแสนชัยก็ตามด้วยแข้งซ้ายครับ
I like it. Sanchez starting to throw some hands. Threw one to the body a minute ago.
บัวขาวเข้ามาเน้นเจาะขาเหมือนเดิมแล้วหมัดซ้าย ครับ
And the lead left hand into the clinch.
แสนชัยพยายามจะพลิก ออกครับพลิกไม่ได้
Saenchai tried to explode on the turn, couldn't do so.
แบบนี้กรรมการต้อง แยกครับ
thirty seconds remaining round two. The body kick not getting through.
มาครับ แข้งขวาครับ ขวาเจาะขาเหมือนเดิมบัวขาวบัวขาวเน้นเกม เจาะขาเจาะล่างนะฮะเน้นเจาะยางข้างกระจกนี้เตะลูกนี้ครับเอาโดน
Buakaw pulling back that kick. Kick up.
เกี่ยวล้มไปครับ
And again, not allowed under this special rules bare knuckle Thai rule set.
แม่ กรรมการก็เข้ามาเตือนหน่อยนึงนะฮะ
That might be what you call a hard warning there, Sean.
ว่ากัน ใหม่ที่กลางเวที
I think one more time should cost him a point.
สร้างจังหวะกันใหม่ครับ เดินเข้าหาครับ ค่อยๆขยับเข้ามาครับถีบซ้ายทำลายจังหวะครับแล้วเข้าไปแหมพยายามจะ
Teep's not getting through.
ใช้ศอกนะฮะ
He's looking for the downward elbow with Saenchai.
เข่าซ้ายเข่าซ้ายครับเข่าซ้าย แหลมๆจากบัวขาวกรรมการแยก
Didn't fully commit to it.
ครับ
We are through two rounds.
หมดยกพักกันแป๊บหนึ่งฮะ